พวกที่นี่ปลามันกินอะไรกันเลยบอก พวกที่ผมมันไปที่ตะไคร่น้ำไหลมันลื่น
โอ้น้ำหมุนวันนี้นะ ไปท้ายคลิป ไหลแห้งเติบข้างล่าง
ตรงนี้ปลาแล้วตรงนี้ปลามันได้แล้วเขาทานบานเลย
เขาจะประกล้าว่าหรอน้ำมันแห้ง
ไป
เดี๋ยว
มีปลาเขาหวานไป
ปลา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 มันโดด <laughs> ปลาโดด ปลา ปลาขาวว่าซ้ำนี่
ตัวนี้นะ
เออหมูมันเห็นโดดอยู่
ไป ที่ดูลมไปไปไหน